สวัสดีครับ ผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับ XADV 750 กันนะครับ คันนี้เป็น XADV 750 โฉมที่ 2 นะฮะ ไม่ใช่โฉมล่าสุดนะโฉมล่าสุดยังไม่ได้รถนะฮะ รถคันนี้เนี่ย แบตเตอรี่หมด <laughs> นะ อ่ะสตาร์ทให้ดู นิ่งสนิท ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าแบตมันหมดแล้วล่ะนะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันนะครับ แบตเตอรี่ของ XADV เนี่ยใช้ทั้งหมด 14 แอมป์นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ดูนะครับว่า XADV 750 เนี่ยเปลี่ยนแบตเตอรี่ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ทำการเปิดเบาะออกมาก่อนนะฮะ แบตเตอรี่อยู่ในนี้นะครับ ให้เราทำการเอาเอกสารออกมาให้หมดก่อนนะฮะ เอกสารกล่องเครื่องมืออะไรพวกนี้ หลังจากนั้นนะฮะก็ให้ทำการนำแผ่นรอง ออกมา แล้วข้างในจะมีพุกพลาสติกอยู่นะครับ มีทั้งหมด 4 มุมนะฮะ แต่เราถอดออกไปแล้วรอละ2ตัวนะฮะ จะมี4มุมเลย พุกพลาสติกแบบนี้นะฮะ ให้ทำการนำอะไรก็ได้แหลมๆนะครับ จิ้มลงไป แล้วก็เอานิ้วเขี่ยมันออกมานะครับ จิ้มลงไปปุ๊บก็ดึงออกมาง่ายๆแบบนี้นะฮะ แล้วฝาตัวนี้ก็จะเอาออกมาได้อย่างง่ายดาย ที่เห็นอยู่คือแบตเตอรี่ของ XADV 750 นะครับ วิธีการถอดแบตเตอรี่นะฮะ ผมเคยทำวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปหลายคันแล้ว ให้ถอดจากขั้วลบก่อนนะฮะ ถอดน็อตที่ขั้วลบออกก่อน ใช้ไขควงนะครับ แน่นมาก ไขควงไม่ได้ใช้บล็อกก็ได้บล็อกเบอร์10นะฮะ ใส่เข้าไป แล้วหมุนออกมา แบบนี้ นะฮะ เมื่อถอดขั้วลบออกหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการถอดขั้วบวกต่อนะครับ ลองไขควงดูซิจะไขได้ไหม แน่นมาก <laughs> ทำไมเขาขันมาแน่นจังเลย ถ้าไม่ได้ก็เอาบล็อกนะฮะ ยัดลงไปแล้วหมุนออกมา หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการปลด สายรัดแบตเตอรี่ สายยางตัวนี้ปลดออกมา เพียงเท่านี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะ นำแบตเตอรี่ออกมาได้อย่างง่ายดาย นำสายดึงนะฮะที่เอามาตอนแรกเนี่ย คล้องไปด้วย เวลาดึงแบตออกจะได้ดึงง่ายๆ ก่อนจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ให้เอา น็อตเนี่ยแหละน็อตที่เขาให้มานะฮะ วางไว้ก่อนน็อตตัวเมีย เพื่อความง่าย วึดวึดแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ก็นำแบตเตอรี่เนี่ยแหละใส่เข้าไป แบบนี้โอ้จังหวะได้ เมื่อกี้เราแกะขั้วลบออกก่อนแล้วค่อยแกะขั้วบวก เพราะฉะนั้นตอนใส่นะฮะให้ใส่ขั้วบวกแล้วค่อยใส่ขั้วลบนะครับ ขันพอตึงๆ ตึงแล้วเรียบร้อย ตึงได้ที่ปิดยาง เอายางใส่กลับเข้าไปนะฮะ เรียบร้อย จากนั้นก็ปิดฝาครับ ปุ๊กพลาสติกนะฮะที่เราทำการกดมันลงไปใช่ไหม คืนให้มันก่อน นั่นคืนออกมานะฮะให้เดือยตัวนี้มันโผล่ออกมา แล้วก็ทำการใส่เข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็กดล็อกปึ๊บทำแบบนี้ให้เหมือนกันทุกมุมนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อย แผ่นรองเข้าที่สมุดและเครื่องมือเอกสารต่างๆ คืนไปแล้วก็ปิดเบาะ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะฮะว่าแบตเตอรี่ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่เนี่ยใช้งานได้ไหมนะฮะ ปึ๊บเปิดเครื่องมาสตาร์ทดู เรียบร้อยครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้กับ xadv 750 นะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ